สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ กลับมาพบกับกระผมบัณฑิตพราหมณ์เอกราชบุญอาจอีกคือเก่าครับ สำหรับในคลิปนี้ มาชวนคุยในหัวข้อที่มีชื่อว่า พราหมณ์หลงลืม ประหม่า สั่น เวลาสู่ขวัญ เป็นเพราะอะไร นะ พอพราหมณ์หลายคนคงเคยมีประสบการณ์มาแล้ว นะครับบ่ว่าสิเป็นพอพราหมณ์ใหม่พอพราหมณ์เก่านะครับ ผมก็คิดว่า ต้องเจอนะอาการอย่างนี้ นะครับหลายคนก็โทรมา เล่าให้ผมฟังนะครับ บอกว่าเอ๊ะเป็นอย่างอาจารย์ มันคือสั่นเออ บางเทื่อก็หลงหลงลืมลืม นะ เกิดอาการประหม่าเกิดญาณเกิดกลัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเวลาไปสู่ขวัญให้กับ ให้กับเจ้านายทั้งหลายเนี่ยนะมักจะเป็นอาการอย่างนั้นนะ ก็เล่าให้ฟังนะหลายคนก็มีลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็เลยมาเป็นหัวข้อหนึ่งที่น่าสนใจ ในการที่จะมา ทำความรู้ทำความเข้าใจ นะเพื่อการแก้ไขหรือป้องกันอาการดังกล่าว ไม่ให้เกิดไม่ให้มีขึ้น หรือถ้ามีก็ให้มัน เกิดน้อยที่สุดนะ เพราะฉะนั้นก็เลยเอาหัวข้อนี้มา มาพูดคุยกันนะครับ สาเหตุ เพราะอะไรถึงเกิดอาการดังกล่าว ตามที่ผมได้ รวบรวมมานะครับเพื่อที่จะมาเล่าให้ฟัง พอสังเขปนี้ก็ จะมี สาเหตุอยู่ประมาณสี่สาเหตุนะ หนึ่ง คายไม่ถึง สองพึงประมาท สามไม่ฉลาดในพิธี สี่ไม่มีเครื่องป้องกัน นะ มีอยู่สี่ สี่ข้อ นะครับ มาขยายความสักนิดหนึ่ง นะ สาเหตุที่หนึ่งคือคายไม่ถึง คายไม่ถึงคืออะไร ความหมายก็หมายถึงว่าอาจจะเกิดจากหนึ่ง เรามีการจัดเตรียมเครื่อง เรียกว่าเครื่องบูชานะ หรือว่าขันครูเรานี่แหละนะครับ อาจจะขันครูไม่ถูกต้องนะครับ เงินค่าคายหรือว่าเงินบูชาครู บางทีเนี่ยเขาเตรียมเอาไว้เนี่ย ไม่ตรงกับที่ ที่เราแจ้งไปนะ อย่างเช่น ถ้าค่าครูยี่สิบสองบาทอย่างนี้ก็ต้อง ก็ต้องครบยี่สิบสองบาทนะ ถ้าค่าคายของบางครูบาอาจารย์อาจอาจจะเป็นสิบสองบาทก็ ก็ต้องตรวจนับดูให้เป็นสิบสองบาท นะ นอกจากนั้นแล้วนะครับดอกไม้นะดอกไม้ หรือว่าเทียนเนี่ยขันห้าเนี่ย บางทีก็อาจจะไม่ครบนะไม่ครบห้าคู่ นะบางทีอาจจะมีแค่แค่เก้า เก้าอันหรือเก้าช่อเก้าดอก นะมันไม่ถึงสิบ ไม่ถึงสิบก็คือไม่ถึงห้าคู่อย่างนี้อย่างนี้ก็มีนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเกิดจากการที่การจัดเตรียมเอาไว้นะ ไม่ถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้นในขันครู ขันห้านี้นะครับให้ความสำคัญมาก นะอย่าให้ขาดตกบกพร่องนะครับ บางทีก็ ยังมีบกพร่องที่ใบสีอีกนะ ใบสีที่ส่วนที่สำคัญส่วนประกอบที่สำคัญเช่นเหล้านะเหล้าขาว ข้าวต้ม ข้าวปั้นนะข้าวเหนียวเราเนี่ย ไข่นะหรือ องค์ประกอบอื่นๆเช่นเครื่องเครื่องใช้นะเครื่องแต่งตัวของ ผู้ที่รับการสู่ขวัญเป็นแป้งเป็นกระจกเป็นหวีเรียกว่าอุปกรณ์ในการ แต่งตัว ของผู้รับการสู่ขวัญไม่มีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือเล่าให้ฟังว่าองค์ประกอบเหล่านี้นะครับเป็นส่วนที่มีความสำคัญนะ ต้องจัดให้มีความสมบูรณ์ นะครับถ้าเราจัดให้ดีให้เรียกว่าจัดเต็มนี่โอ้โห จะมาเลยพลังจะมาเลยนะครับเพราะฉะนั้น คำว่าขายไม่ถึงก็คืออาจจะเกิดจากสิ่งเหล่านี้ได้ นะครับ เพราะบางทีนี่ ครูบาอาจารย์หรือว่าองค์เทพเทวาที่เราอัญเชิญมา ในการที่จะมาประสิทธิ์ประสาทพร นะ ให้พิธีการสู่ขวัญในวันนั้น ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนั้นนะ บางทีแต่ละ แต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละองค์ลงมานี้ อาจจะไม่ใช่องค์ที่เคยมาก็ได้ อาจจะเป็นองค์อื่นองค์ใหม่นะครับ พอเราอัญเชิญท่านมาแล้วท่านมาเห็น ไม่เห็นขันครูขัน ดอกไม้หรืออะไรต่างๆที่บายศรีเนี่ยไม่ไม่ครบนะท่านอาจจะพูดง่ายๆคือไม่พอใจได้ นะครับเมื่อท่านไม่พอใจนี้อาจจะทำให้ มีอาการ ลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นได้นะครับ ก็เหมือนเหมือนเราเนี่ยแหละนะครับเหมือนเรา ได้เชิญไปที่ไหนแล้ว ปรากฏว่าเจ้าภาพหรือว่าสถานที่ที่เราไปเนี่ยมันไม่อำนวยความสะดวกหรือไม่ถูกใจเรา เราก็หงุดหงิดนะเราก็หงุดเราก็ไม่โอเคก็เช่นเดียวกันก็ก็ประมาณนั้น นะครับเพราะฉะนั้นขันครูนะครับหรือว่าบายศรีต้องจัดให้ดีๆให้จัดให้เรียบร้อยนะครับ นะครับหนึ่งคายไม่ถึงนะครับก็ประมาณนี้ในความหมายนะครับสองพึงประมาทนะ พึงประมาทหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเรา ก่อนที่จะมีการ เข้าสู่พิธีบายศรีสู่ขวัญนั้นเราอาจจะ ไม่ได้ ระลึกถึงครูบาอาจารย์นะจิตใจเราไม่ได้นอบน้อมเท่าที่ควรนะครับ สมาธิ ช่วงที่บูชาครูหรือว่าระลึกถึงครูเนี่ยนะสมาธิไม่ดีไม่เข้มไม่เข้มข้น นะครับ หรือบางท่านก็ระลึกไม่ออกนะนึกไม่ออกนะเพราะอะไร เพราะว่า เพราะว่าไม่ได้เรียนมาจากครูบาอาจารย์หรือว่าไม่มีครูบาอาจารย์ที่เป็นตัวเป็นตนจริงๆ นะครับมันก็เลยระลึกไม่ค่อยได้ก็เป็นการระลึกทั่วๆไปเอานะครับก็เลยความเข้มข้นความเข้มขลังความ ระลึกนึกถึงนะครับมันก็เลยไม่มีพลังนะครับ นี่แหละครับก็เลยว่ามันมันอยู่ในหัวข้อที่สองก็คือพึงประมาทก็คือว่า ในเรื่องของการระลึกนึกถึงครูบาอาจารย์การ บูชาครูตรงจุดนี้นะครับเราอาจจะไม่ให้ความสำคัญไป นะครับถือว่าประมาทครูก็ว่า ว่าอย่างนี้ก็อาจจะก็อาจจะถูกเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่สองนี่พึงประมาทนะครับ ก็สำคัญอย่างมากเลยทีเดียว นะครับเราต้อง มีการนอบน้อม นะระลึกถึงครูบาอาจารย์ ให้ เรียกว่าด้วยความศรัทธาด้วยความจริงใจจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรามีครูบาอาจารย์หรือว่ามีผู้ที่ ช่วยดูแล ของเราเนี่ยนะดูแลหรือพูดง่ายๆคือศิษย์มีครูนั่นแหละ นะครับเราก็จะสามารถผ่านตรงข้อนี้ได้นะครับ ต่อไป ข้อที่สามไม่ฉลาดในพิธี นะ ข้อนี้นะครับถ้าหากว่ายิ่งจะเป็นพ่อพราหมณ์ใหม่นะ ความ เชี่ยวชาญหรือความชำนาญ ในพิธีการนะตั้งแต่ต้นจนจบว่ามันมี ลำดับมีขั้นตอนอย่างไร นะแต่ละขั้นตอนนั้นนะครับมีวัตถุประสงค์อะไร นะครับเราต้องรู้นะเราต้องมีความเข้าใจ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีความชัดเจนหรือว่าไม่ชำนาญในลำดับพิธีการอะไรต่างๆนะครับ โดยเฉพาะพ่อพราหมณ์ใหม่เนี่ยจะเป็นนะ มันก็เกิดความไม่มั่นใจนะเมื่อเกิดความไม่มั่นใจมันก็เกิดความ ประมาทเกิดอาการสั่นได้เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราต้อง มีความฉลาดต้องมีความรอบรู้ ในพิธีการในลำดับต่างๆว่าหนึ่ง สอง สามเป็นอย่างไร นะครับมีการสลับกันได้ไหมถ้าสลับได้นะ เราเชื่อมโยงได้ยังไงถ้ามีคนสงสัยเราตอบได้นะ อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรา เรามีความมั่นใจเรามีความรู้ในเรื่องวิธีการอะไรต่างๆแล้ว เราก็จะมีความองอาจอยู่ในตัวเอง นะครับเราจะมีความมั่นใจในตนเองเพราะฉะนั้นในข้อที่สามนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง นะครับที่ทำให้เราเกิดอาการสั่นเกิดอาการประหม่า ได้นะหรือว่าหลงลืมได้นะบางที หลงลืมลำดับพิธีการตรงนั้นตรงนี้เอาตัวนี้ขึ้นมาเอาตัวนี้ ขึ้นก่อนขึ้นหลังบางทีสับสนนะครับลืมลืมไปก็มีอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องให้โอกาสนะ จะต้องให้โอกาสของความชำนาญด้วยแล้วเราต้องศึกษาด้วยนะครับ หัวข้อที่สี่ไม่มีเครื่องป้องกัน นะ ไม่มีเครื่องป้องกันหมายความว่าอย่างไร หมายความว่า เราไม่มีพลังไม่มีเครื่องรางของขลัง ไม่มีคาถา ดีๆเอาไว้คอยป้องกัน บางที มันเกิดมีขึ้นได้นะครับสำหรับผู้ที่อยากลองของ นะครับเขาเห็นเราเป็นพ่อพราหมณ์ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นพ่อพราหมณ์ที่มาจากที่อื่นนะครับ โอ้พ่อพราหมณ์นี้มาจากไหนวะอ่าดูท่าทางนี้จะเก่งหรือไม่เก่งยังไง นะครับเดี๋ยว อาจจะมีคนที่เขามีวิชาอาคมหรือเขาอยากลองของว่าเราจะเราจะดีไหมเราจะมีของดีไหมแล้วเขาก็อาจจะทำใส่เราได้นะครับทำให้เราหลงหลงลืมลืมนะ ลืมหน้าลืมหลังไม่ค่อยมีสติไม่ค่อยมีสมาธิขึ้นมาได้ อันนี้ก็ต้องคอยระวังนะครับมันก็อาจจะมีขึ้นได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องมีมีของดีเอาไว้คอย คุ้มครองป้องกันเราเอาไว้ด้วยนะครับอาจจะอยู่ในรูปของพระนะพระที่เราเคารพนับถือนะองค์ใดองค์หนึ่ง หรือจะมาจะเป็นชุดก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า พราหมณ์พิธีอะไรต่างๆก็มักจะมีมี พระหรือมีเครื่องรางของขลังประจำตัว หรืออาจจะเป็นประคำนะอาจจะเป็นประคำ แล้วก็ห้อยพระนะ แขวนพระเอาไว้นะในประคำ นะโดยเฉพาะประคำที่ ผ่านการปลุกเสกหรือว่า เราได้ใช้ในพิธีกรรมอะไรต่างๆก็จะเกิดความขลังในตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อาจจะมีคาถานะ นะเราต้องมีคาถา นะต้องศึกษาเอาไว้ต้องสอบถามครูบาอาจารย์มีคาถาเอาไว้ด้วย นะครับ ถ้าเรามีคาถาท่องบนเวลาจะไปทำพิธีแล้วก็ต้อง ท่องบนคาถาเราไว้ด้วยนะครับเป็นการป้องกันเป็นการส่งเสริมนะหรือว่าอาจจะเป็นมหาเสน่ห์มหานิยมด้วยก็ยิ่งดี นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ เป็นส่วนที่สำคัญนะครับ สำหรับ เจ้าพิธีหรือว่า พ่อพราหมณ์สู่ขวัญนะครับ เพราะฉะนั้น อันที่สี่ข้อที่สี่ไม่มีเครื่องป้องกันนะครับเราก็ต้องขวนขวายหานะครับเพื่ออะไรก็เพื่อเป็นการป้องกันเอาไว้ป้องกันมาร หรือป้องกันคุณไสยป้องกันคนที่ อยากจะมาลองของเรา นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ขอให้พวกเราได้มีการเตรียมตัวเอาไว้ให้พร้อมนะครับ ก็สรุปว่านะครับวิธีการแก้ไขวิธีการป้องกัน ดังกล่าวก็มีหนึ่งนะ ตรวจสอบคายให้ถ้วนที นะสองมีความนอบน้อมถึงครูบาอาจารย์ สามพิธีการความรู้ดี สี่มีของดีช่วยป้องกัน นะ เพราะฉะนั้นก็ไปจัดหา นะครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะ ถ้าเรามีพร้อมทั้งสี่ข้อนะครับก็คิดว่าเราจะสามารถผ่านอาการเหล่านี้ไปได้นะครับ นะ ก็เป็นไงบ้างครับฟังแล้ว นะครับก็เป็นข้อคิดอันหนึ่ง นะครับที่เราจะต้องเอาไปพิจารณาแล้วก็ มีการ แก้ไขนะเรียกว่าจัดหา หรือว่ามีการเตรียมตัวใหม่นะครับตามหัวข้อทั้งสี่ข้อนี้ นะครับให้ให้ดีนะเราก็จะสามารถ ลดอาการสั่นอาการประหม่าหรือว่าอาการหลงหลงลืมลืมได้ นะครับก็ขอฝากเอาไว้สำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์แล้วแล้วก็ช่วยกดไลค์นะกดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เฮ็ดเป็นบ่ละกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นนะ <laughs> เออ แต่เฮ็ดบ่เป็นก็ถามลูกถามเต้าถามลูกถามหลานก็ได้ผู้เฒ่าเฮานะ ทำไมต้องกดนะทำไมต้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เนื่องจากว่าถ้าเรากดไลค์เอาไว้ นะครับก็เป็นการว่านะคลิปนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสในการที่จะกลับมาฟังใหม่ ได้นะครับ กดติดตามอย่างนี้นะถ้ากดติดตามเนี่ยก็ บอกว่าในโอกาสหน้าถ้ามีคลิปใหม่ๆของผมออกมา เราก็จะสามารถรับรู้ได้เลยว่าอ๋อคลิปใหม่ของ อาจารย์เอกราชออกมาแล้วนะนะหัวข้ออะไร นะครับมันก็จะเตือน ในโทรศัพท์มือถือของเรานั่นแหละนะครับเมื่อเรามีเวลาแล้วก็ไป ติดตามหรือว่าไปค้นหาฟังได้ชมได้นะครับมันก็จะง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับสำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ นะครับสำหรับการกดแชร์ก็คือการต้องการให้คลิปนี้นะครับเผยแพร่หรือไปให้คนอื่นให้เขารับทราบด้วยนะเพื่อเป็นประโยชน์อย่างนี้เป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากเอาไว้นะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ที่สนใจเป็นแฟนคลับของกระผมมาโดยตลอดต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ